สวัสดีค่ะ ช่องเล็กหวยไทยลาวนะคะ รอบนี้นะคะมาเสนอวิธีการคำนวณตัวเลข 3 ตัวชุดเดียวของหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ 8 มิถุนายน 2563 โดยการใช้สูตรในการคำนวณ 3 สูตรนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 25 พฤษภาคม สถิติที่เอามานำเสนอรอบนี้นะคะ ก็จะมี 3 งวดย้อนหลังนะคะ เริ่มสูตรแรกเนี่ยเราจะใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยคูณ 6 หลัก 10 คูณ 3 แล้วก็บวกด้วย 3 คงที่ สูตรที่ 2 เราใช้หลักร้อยบวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ สูตรที่ 3 ใช้หลักหมื่นคูณ 2 หลัก 10 หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย 6 คงที่ค่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะตัวเลขนะคะมันก็เกิดจากสถิติย้อนหลังเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ดุลยพินิจในการวิเคราะห์เลือกนำไปใช้ของแต่ละบุคคลนะคะ การคำนวณตัวเลขไม่ได้ชี้ชัดว่าผลจะออกมาตามสิ่งที่เราคำนวณนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องเรียนแจ้งให้ทุกคนทราบก่อน มาเริ่มคำนวณตัวแรกใช้หลักหมื่น คือเลข 1 หลักร้อยคือเลข 6 เลข 1 นะคะ คูณด้วย 6 จะได้ 6 หลัก 10 คือ 9 คูณ 3 ได้ 27 บวกด้วย 3 คงที่ ใช้ 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 นะคะ 4 บวกกับ 3 ได้ 7 สูตรที่ 2 ใช้หลักร้อยก็คือเลข 1 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 9 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยรอบนี้คือเลข 6 เลข 6 เขียนผิดนะคะ 1 บวกกับ 9 ได้ 10 10 บวก 6 ได้ 16 สูตรที่ 3 เราใช้หลักหมื่นคูณ 2 หมื่นคูณ 2 ได้ 2 หลัก 10 คือ 9 นะคะ หลักหน่วยก็คือเลข 6 สูตรนี้บวกด้วย 6 คงที่ 9 บวกกับ 2 บวกกับ 9 ได้ 11 11 บวกกับ 6 ได้ 17 นะคะ 7 บวกกับ 6 ได้ 13 13 นะคะ ก็จะเป็น 7 6 3 ซึ่งวันที่ 28 ออกเป็น 3 6 7 อันนี้ครบนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ตรงทุกตำแหน่ง เห็นเลขกันไหม ตัวหนังสือมันจะสีทึบไปนิดหนึ่งนะคะ สูตรที่ต่อมาเลย งวดที่ 2 ใช้หลักหมื่น หลักร้อยคูณ 6 3 6 ได้ 18 หลัก 10 คือเลข 6 6 3 ได้ 18 นะคะ บวกด้วย 3 คงที่ 9 บวกกับ 8 ได้ 17 นะคะ 7 บวกกับ 8 ได้ 15 5 บวกกับ 3 ได้ 18 สูตรที่ 2 เราใช้หลักร้อย บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 7 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้ 16 สูตรที่ 3 เราใช้หลักหมื่นก็คือเลข 9 9 2 ได้ 18 หลัก 10 ก็คือเลข 6 นะคะ หลักหน่วยก็คือเลข 7 ปิดท้ายด้วยเลข 6 คงที่8บวก6ได้ 14 4บวก7ได้ 11 11บวก6ได้ 17 เป็นชุด 8 6 7 วันที่ 1 มิถุนาออก 6 8 7 นะคะ อันนี้ครบแต่ว่าเขาจะสลับตำแหน่งเนาะก็จะมี 6 มี 8 มี 7 นะคะ มาดูสถิติงวดที่ 3 ใช้หลักหมื่นก็คือเลข 3 หลักร้อยก็คือเลข 6 6 6 36 หลัก 10 ก็คือเลข 8 8 3 ได้ 24 บวกด้วย 3 คงที่ 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวกกับ 4 ได้ 13 3 บวก 3 ได้ 6 สูตรที่ 2 เราใช้หลักร้อยคือเลข 6 หลัก 10 คือเลข 8 หลักหน่วยคือเลข 7 6 บวก 8 ได้ 14 นะคะ 4 บวก 7 ได้ 11 สูตรสุดท้ายเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข 3 3 2 ได้ 6 หลัก 10 คือเลข 8 หลักหน่วยคือเลข 7 นะคะ ตามด้วย 6 คงที่ 6 บวก 8 ได้เท่ากับ 14 4 บวกกับ 7 ได้ 11 11 บวกกับ 6 ได้ 17 จะเป็นชุด 6 1 7 วันที่ 4 มิถุนา3 ตัวท้ายออก 6 1 7 รอบนี้ตรงนะคะ ตรงตามตำแหน่ง มาดูงวดที่ 4 มิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ 8 สูตรแรกเราใช้หลักหมื่นเลข 3 นะคะ หลักร้อยก็คือเลข 6 6 6 ได้ 36 หลัก 10 ก็คือเลข 1 1 3 ได้คูณ1คูณ3ได้ 3 บวกได้ 3 คงที่นะคะ 3 บวกกับ 6 ได้ 9 9 บวกกับ 3 ได้ 12 2 บวกกับ 3 ได้ 5 ตามไม่ทันเอาเครื่องคิดเลขมาเลยนะคะ สูตรที่ 2 ใช้หลักร้อยก็คือเลข 6 หลัก 10 ก็คือเลข 1 หลักหน่วยคือเลข 7 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 สูตรที่ 3 ใช้หลักหมื่นคูณ 2 3 2 ได้ 6 หลัก 10 คือเลข 1 หลักหน่วยคือเลข 7 นะคะ ตามด้วย 6 คงที่ 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 4 บวก 6 ได้ 10 ชุดนี้นะคะ 5 4 0 เป็นตัวตรงที่เราจับมาให้แล้วนะคะ พอเวลาออกมาจับชุด 540 เวลาจับชุด 2 ตัวนะคะเน้นที่บนแต่ว่าไปล่างก็ได้นะคะก็จะมีตั้งแต่ 54 50 นะคะแล้วก็ 40 จับแยกออกมาเนี่ยก็จะได้ชุดเล็กๆเนี่ยประมาณ 3 ชุดนะคะ 54 50 แล้วก็ 40 ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขที่เป็นเลขเดี่ยวๆตัวเดียวนะคะชุดเดียวสำหรับชุด 3 ตัวท้ายของวันที่ 8 มิถุนายนนะคะสำหรับแนวทางของหวยลาว คลิปนี้ก็สรุปจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ